นี่ บูม่วง แล้ว หรือจะเอาตัวนี้ดิ ตู้นี้ก็ดีนะได้ไอตัวนี้เห็นคนเขาใช้กันเยอะ ข้างตู้มันดูดีนะ ตู้นี้ก็ดีนะไม่มีหลายตัวเลย อันเปิดตู้ หรือมีอะไรใหม่มาบ้างไหมไม่มีเลย ตู้นี้จริงๆก็ไม่มีตัวเยอะเหมือนกัน งั้นเปิดตู้นี้สักร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ เพื่อมา แล้วได้จะปั้นตัวใหม่ เจ้าซื่อ ผมว่าตอนนี้ แอล อาร์ น่าจะมาตัวนึงเดี๋ยวไปดูตัวเลย เอา แปลกๆ อาจจะไม่ได้ เศร้าอ่ะไม่มีตัวอะไรเลย มีเหรียญลุงเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวไปดูครับ จำไม่ได้เหมือนกัน แต่น่าจะน้อยนะ ตัวอะไรอยู่เนี่ย เหรียญลุงมีไม่ถึงอะการันตีไม่ถึง ตัวอะไรครับเนี่ย ร้อยห้าสิบพอ เก็บไว้ต่อ เก็บไว้ต่อลมหายใจ ดูเกลือนะ เอล อาร์ สักตัวไปได้ไปปั้นเล่นหน่อย เอ้ยบินมาคนเดียว มันมันเกลือจังอ่ะ อ๋อ อะไรวะเนี่ย ว่าหมดวันเนี้ยหัวร้อน ดูดวงเฮี้ยจริงเลย ขอ แอล อาร์ สักตัวได้ไหม เหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> เกลือจังวะ มันอยากได้เหรออยากได้สองตัวเนี่ย พอแล้วถ้ามันไม่ให้ก็ รอสิบปีครับ อีกสองทีแล้วกัน อีกสองทีเก็บเหลือสักสามร้อยเพชร เฮ้ยชุดส้มเหมือนกัน อาจจะได้ แอล อาร์ สักตัวปั้นเล่น โอ้ โคตรกากอะ สุดท้ายละสุดท้ายของแท้ เสียไปเท่าไหร่สองร้อยสามสองร้อยเพชร กระจกแตกเลย โอ้ทีเดียว ข้างตู้ทั้งตัวไปไหม แอล อาร์ ใหม่ๆที่กูไม่มี อืม อะไรวะเนี่ย ไม่มีจริงด้วย <laughs> โคตรโคตรมันเขี้ยวอ่ะ ที่มีเท่าไหร่เนี่ยสี่ร้อยกว่า เปิดตู้ <laughs> เปิดให้แม่งหมดเลยไหมมันเขี้ยวอ่ะ มันเขี้ยวจริง เปิดให้หมดเลย อย่าไปแคร์ เจ้าสื่อกับเทนชินฮัง สิบปีอ่ะ สิบปีไม่มีแล้ว สิบปีไม่มีเพชรแล้ว ความหัวร้อนต้องจัดการ จะเปิดให้ผมไม่สนใจอะไรทั้งนั้น พี่มีเหรียญเท่าไหร่ สี่ร้อย สี่ร้อยหกสิบอ่ะน่าจะประมาณนั้น อะไรทุกคน เพจหาง่ายเรามีด่านอีกเยอะ นี่ฟิวชั่นแล้วนี่ แอล อาร์ มาละ <laughs> ไม่ฟิว กระจกแตก เราต้องใช้ความหัวร้อนให้เป็นประโยชน์ เดี๋ยวดูที่มันมาเนี่ย กากจริงๆ อุ๊ย อุ๊ย มีลุ้นนะนี่ มาจริงหรือเปล่า เฮ้ย โอ้ย เชียร์ไม่ใช่ แต่ก็ได้อยู่นะเมื่อกี้ไม่เคยมี โบลี่อ่ะโบลี่อยู่ไหนอยากเห็นหน้า ไม่เคยเห็นหน้าเลยโบลี่เนี่ย โอ้อะไรวะ เออแป๊บนึง ตัวนี้อย่างนั้นเหรอ เรียกกับใครอะตอนนี้ เก่งเก่ง ตัวนี้ตายเกิด เดี๋ยวผมได้ฟิวชั่นอีกรอบ ฟิวชั่นจริงด้วย หุย ใคร ใช่ไหม ลูกใหญ่มาก ให้กูยัง โบลี่ยัง โบลี่หรือยัง อย่านะมึง เฮ้ยเฟกเอา เฮ้ย ข่วยเฮ้ย เศร้า ถ้าเกิดสมมติว่าเราแลกเนี่ย แลกใคร แลกใครดี ระหว่างฮังโกฮังกับ ไอ บูเออไม่ใช่บูใช่เหรอโบลี่ม่วงหรือไม่โบลี่เขียว เราเหลืออีก สี่สิบเพชรแล้วนะเว้ย มันขาดเท่าไหร่นะ แปดเหรียญไปดิ จีโอมันยืนช่องหนึ่งโกฮังตัวช่องสอง โอเค ได้แลกโกฮังว่ะ ตัวมันดูเท่จังเลยอ่ะตัวอะไรนะ เท่จัง น่าจะเก็บอีกเจ็ดเม็ด ตัวนี้มันดูเท่จังเลยอ่ะ ปั้นเป็นคอลเลกชัน เป็นซับเหรอ นี่ตัวนี้เท่จริง ถูกชะตา อืมอืม ไปซื้อช่องเก็บตัวละคร สามเม็ดสิบห้าช่อง อุ้ยบินมาคนเดียวเลยวะ <laughs> โคตรกาก ยาจิโรเบะ บทก็น้อยอะยาจิโรเบะ เฮ้ย เพื่อนสีมา เฮ้ย เฮ้ย มีเรื่องแล้วอันนี้อันนี้มีเรื่องละ ว้าว ปวดอีกทางหนึ่ง ลุกยังนี่ ลุงว่ะ วันก่อนมันจะอัพเขาผิดไป ตัวนี้เอาอะไรดี ตัวบังคับว่ะ เต็มพิกัด ผมไม่มีอะไรใส่ให้มันเลยวะ ลุงกันเลยทีเดียว
すんげえパワーが溢れてくっぜ。
ไปแลกโกฮังกันดีกว่า